เปิดคำทำนาย หลวงปู่สังวาลย์เขมโก เตือนภัยพิบัติใหญ่ของไทย คำทำนายเตือนภัยในเหตุการณ์ล่วงหน้า ของหลวงปู่สังวาลย์เขมโก ที่น่าสะพรึงกลัว เหตุการณ์ที่ใครๆย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนายของท่านที่สนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญ จะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาเปิดคำทำนายของหลวงปู่สังวาลย์เขมโก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มีคำทำนายที่เป็นจริงบ้าง คำทำนายว่าอย่างไรนั้น เชิญรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ หลวงปู่สังวาลย์เขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ว่า เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ วันที่สองมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่สังวาลย์เขมโก ละสังขารสิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปี มีพรรษา ห้าสิบห้า พรรษา พระกรรมฐานแห่งสุพรรณ หลังมรณภาพ สรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยกว่าสิบปีแล้ว หลวงปู่สังวาลย์พูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ที่ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้ น้ำจะท่วมหนักมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวัน แล้วไฟจะดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรี ไปเขาใหญ่เลย จะไม่ตาย คลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรี น้ำจะท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี้ เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระ ไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลย สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ก็ยังไม่เห็น เชื่อก็ไม่ได้ และไม่เชื่อก็ไม่ได้ นั่งเฉยไว้ก่อน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนั่นแหละ เมื่อตอนหลวงพ่อสำเภาอยู่ที่นี่ เจริญมาก วันนี้วัดเงียบมากเลย อยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวาลอยู่ อุดมสมบูรณ์มาก เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้ว สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคตไว้ให้ฟังต่อไปนี้ว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้ไขไม่ได้เลยหรือ พอไม่นาน น้ำก็จะท่วม ท่วมภาคใต้ เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้ว ไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึงศึกพระ กับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาตมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไป เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อแต่ไม่ตกใจ จะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตาย ก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อน ตายยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเรามันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย เมืองโคราช หลวงปู่สังวาลท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ ซึ่งปัจจุบัน หลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบแล้ว ด้วยโรคไตวาย และโรคหัวใจ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตปุญโญ ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งองค์หลวงพ่อท่านได้ลงไปพำนักจำพรรษาอยู่ในปีนี้ สิริรวมอายุได้ หกสิบแปด ปี พรรษา สี่สิบแปด ท่ามกลางความเศร้าโศกอาลัยเป็นอย่างยิ่งของนักบรรดาคณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ และสาธุชนทั่วไป เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังคำทำนายแล้ว รู้สึกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศเรามาบ้าง แล้วจริงหรือไม่ อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านอย่าหวาดกลัววิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ปฏิบัติสร้างแต่ความดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ